ระบบส่งเสริมการเกษตรนะครับถือว่าเป็นระบบส่งเสริมการเกษตรมิติใหม่ที่ปรับตัวมาในการวางระบบนี้เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะการเกษตรในปัจจุบัน ซึ่งระบบ M นั้นเป็นระบบของการบริหารจัดการข้อมูล เป็นตัวแทนของการM คือ Mapping นะครับเป็นการบริหารจัดการข้อมูลเชิงแผนที่ ซึ่งจะต้องมีข้อมูลนะครับประกอบการตัดสินใจในการส่งเสริมการเกษตรที่ครบถ้วนทุกด้าน และชี้ทิศทางในการส่งเสริมการเกษตรให้ได้ และขณะเดียวกันผลสัมฤทธิ์ของการส่งเสริมเองนั้นที่นำไปสู่การขยายผล ก็จะปรากฏอยู่ในข้อมูลนะครับเชิงแผนที่ mapping ซึ่งจะทำให้การเกษตรนั้นจะมีความมั่นคงแม่นชัดเจนขึ้น และสื่อสารกับผู้เกี่ยวข้องในรูปแบบของข้อมูลได้ดีขึ้นเมื่อเราใช้ระบบ mapping นะฮะ อันต่อมาคือระบบตัวที่เราใช้ปัจจัยปัจจุบันนี้ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในการเข้าถึงทั้งข้อมูลองค์ความรู้ และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ คือใช้ระบบการสื่อสารทางไกล นั่นคือระบบ Remote Sensing ก็คือตัว R ของระบบส่งเสริมการเกษตรใหม่ ตัว C คือระบบของการมีส่วนร่วมของชุมชนนะฮะคือมาจากคำว่า community participation ก็คือการทำงานส่งเสริมการเกษตรนั้นต้องวางระบบให้เชื่อมโยงไปที่ยอมรับในการมีส่วนร่วมของชุมชน และก็เพื่อนร่วมงานของนักส่งเสริมการเกษตรในหน่วยงานต่างๆ และตัว F เป็นระบบของการที่จะชี้เป้าการทำงานส่งเสริมเกษตรที่ว่างานส่งเสริมการเกษตรจะทำเปล่าไม่ได้ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะชี้เป้าได้ทั้งเรื่องของพื้นที่คนและสินค้าการเกษตรนะครับนั่นก็มาจากคำว่า Field Service ที่มีการ specific เจาะจงขึ้นมา ระบบส่งเสริมการเกษตรทั้งหมดนี้เป็นการตอบโจทย์ของการเกษตรที่เดินต่อไปในวันหน้าที่ต้องเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะอย่างน้อยก็ใช้กลไกใน 4 เรื่องนี้นะฮะมาประกอบวางเป็นระบบส่งเสริมการเกษตร โดยพื้นฐานที่ทางงานส่งเสริมการเกษตรวันนี้จะต้องเดินหน้าไปให้ประสบความสำเร็จใน 5 เรื่องด้วยกันนะครับเพื่อจะนำไปสู่ความเข้มแข็งของภาคเกษตรกรไทย นั่นก็คือว่าเราจะต้องพัฒนาให้เกิด smart farmer นะครับเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ smart farmer เนี่ยต้องเป็นเป้าหมายในการพัฒนาคือพี่น้องเกษตรกรไทยวันนี้ จะยืนต่อไปข้างหน้าได้นั้น ท่านต้องปรับตัวเพื่อให้เกิดภาวะความเข้มแข็งนะครับเรียนรู้มีคุณสมบัติครบถ้วนที่เรียกได้เป็น smart farmer และขณะเดียวกันนั้นเมื่อมี smart farmer แล้วนี่ประเทศไทยเองเนี่ยต้องเรียนว่าเราส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรายย่อย ดังนั้นการเกษตรนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำงานร่วมกันอยู่ในลักษณะของเป็นการกลุ่มก้อนหรือเป็นองค์กร นั่นก็คือเราต้องมีภาระผูกพันที่ต้องเอาระบบ MRCF เนี่ยมาขับเคลื่อนอีกตัวหนึ่งคือให้เกิด smart group คือให้กลุ่มที่เข้มแข็งนะฮะกลุ่มที่มีความสามารถเนี่ยเพื่อดูแลซึ่งกันและกันได้ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออีกสิ่งหนึ่งก็คือ smart product นั่นก็คือว่าเกษตรกรเองหรือกลุ่มเกษตรกรเองจะอยู่ได้มีอาชีพได้มั่นคงได้ก็ต้องมีผลผลิต ผลผลิตของเกษตรกรในวันนี้นั้นจำเป็นต้องเดินทางไปสู่ผลผลิตที่ smart ครับผลผลิตที่ smart ผลผลิตที่เชื่อถือได้ผลผลิตที่ยอมรับผลผลิตที่ปลอดภัยผลผลิตที่มีคุณภาพ สิ่งเหล่านี้เป็น 3 เสาหลักนะครับเป้าหมายหลักที่กรมส่งเสริมการเกษตรต้องเดินไปให้ บนพื้นฐานที่กรมส่งเสริมการเกษตรเองก็มีภารกิจที่ต้องใช้ MRCF เนี่ยนอกจากปรับ3 เป้าหมายขั้นต้นแล้วนั้นก็ต้องไปปรับขับเคลื่อนในกรมส่งเสริมการเกษตรเองอีก2เรื่องก็คือ officer คือเจ้าที่เราเองเราจะต้องปรับเจ้าที่ส่งเสริมการเกษตรให้เป็น smart officer นะครับคือนักส่งเสริมการเกษตรที่ มีความรู้ความสามารถพึ่งพาอาศัยกับพี่น้องเกษตรกรได้ถ่ายทอดเก่งอะไรเงี้ยนะครับ และขณะเดียวกันนั้นนอกจากตัวเจ้าที่แล้วสำนักงานเกษตรของเราเองเนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยครับเป็นหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่การเกษตรที่ลงลึกลงข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็จำเป็นนะครับเราใช้สำนักงานเป็นตัวเชื่อมโยงกับชาวบ้านเพราะฉะนั้น สำนักงานจำเป็นต้องมีความ smart นั่นก็คือ smart office ซึ่งวันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้ประกาศไปแล้วให้สำนักงานเกษตรอำเภอทั้งหมดที่เรามีอยู่800กว่าอำเภอนั้น800กว่าสำนักงานนั้นมี115สำนักงานในทุกจังหวัดนะครับที่กระจายกันอยู่นั้นให้ปรับตัวเป็น smart office ซึ่งระบบที่เห็นชัดเจนคือระบบบริการในสำนักงานจะเปลี่ยนนะครับระบบข้อมูลเปลี่ยนและที่สำคัญก็คือนอกจากเอาระบบ MRCF ไปใช้แล้วนั้นนะฮะซึ่งจะมีข้อมูลต่างๆให้พี่น้องเกษตรกรแม้ทั้งข้อมูลโซนนิ่งในการเหมาะสมในการปลูกพืชของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่แล้ว ก็จะนำไปสู่การใช้ระบบ smart card คือใช้ระบบบัตรประชาชนใบเดียวเข้าสู่การรับบริการจากสำนักงานเกษตรอำเภอ115แห่งนี้ครับครับอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่กำลังจะบอกพี่น้องเกษตรกรว่านักส่งเสริมการเกษตรและงานส่งเสริมการเกษตรกำลังทำอะไรอยู่ครับ โอเคครับมีคำถามอะไรไหมครับ
อ๋อสำหรับการจัดงานในวันนี้ของท่าน
มา ครับสำหรับการจัดงานในวันนี้นั้น เราเองเนี่ยได้มอบรูปแบบวิธีการทำงานโดยใช้กลไกส่งเสริมการเกษตรใหม่ MRCF มาตั้งแต่เมื่อปลายปีนะฮะที่ผ่านมาตั้งแต่มกราคมนี้ก็ให้เริ่มขับเคลื่อนกันอย่างเต็มที่นะครับในการใช้สิ่งเหล่านี้วันนี้เวทีที่มาเนี่ยก็คือ กรมส่งเสริมการเกษตรมีพื้นที่ส่งเสริมอยู่ทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย9เขตด้วยกัน นะครับวันนี้เขตที่2เนี่ยก็จะมี8จังหวัดในพื้นที่ความรับผิดชอบของเขตเขามีศูนย์ปฏิบัติการสนับสนุนการทำงานนะครับใน8จังหวัดนี้อยู่ทั้งหมดที่6ศูนย์ปฏิบัติการทั้งหมดนี้ได้เอา ระบบส่งเสริมการเกษตรใหม่ MRCF เนี่ยที่จะเดินทางไปสู่5 smart โดยยอมรับหลักการในการที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ดีที่สุดที่เราบอกว่า change to the best เนี่ยนะครับเข้ามาใช้ในสิ่งเหล่านี้มาวันนี้ ทุกหน่วยที่ว่าข้างต้นเนี่ยเอาผลงานมาเสนอว่าในงานอย่างว่าเนี่ยเขาเอาไปทำแล้วเกิดอะไรและผลของการเกิดนั้นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรพี่น้องเกษตรกรน่าจะได้อะไรจากการเปลี่ยนแปลงของกรมส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบการทำงานโดยใช้ MRCF จุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จัดมาโดยเชิญสื่อมาเพราะอยากให้สื่อมาเป็นตัวสะพานเชื่อมโยงไปยังพี่น้องเกษตรกรและเราเชิญหน่วยงานร่วมต่างๆมามากมายเพราะกรมส่งเสริมเกษตรเนี่ย ทำงานร่วมทำงานสำเร็จได้ให้พี่น้องเกษตรกรต้องมีหน่วยงานภาคีร่วม ดังนั้นวันนี้จึงเชิญหน่วยงานภาคีร่วมมาชมงานต่างๆของเราเพื่อดูความสำเร็จนะฮะแล้วเพื่อจะได้ดูกันว่าทำงานต่อไปด้วยกันได้อย่างไรนะเราต้องการให้ทุกเพื่อนเราทุกคนเข้าใจงานนะสื่อเข้าใจงานและได้มาช่วยกันทำงานไม่ใช่เพื่อกรมส่งเสริมเกษตรแต่เพื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ
แล้วโครงข่ายการสร้าง Young Smart Farmer ตัวนี้เรามีนโยบายหรือมีการขับเคลื่อนไปแล้วอย่างไรบ้างอะ
ครับ ครับ Young Smart Farmer ก็อยู่ในมิติของ Smart Farmer แต่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ ซึ่งต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้ปัญหาใหญ่ในภาคการเกษตรก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าภาคการเกษตรนั้นไม่ได้แสดงความมั่นคงไม่ได้แสดงผลความสะดวกสบายแต่เป็นอาชีพที่ติดต่อเนื่องมาจากบรรพบุรุษ ต้องยอมรับคนรุ่นใหม่เองนั้นไม่พยายามเดินเข้าสู่งานด้านการเกษตรออกมาเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องเอาความสำเร็จที่เราต้องสร้าง Smart Farmer และสร้าง Smart Farmer ต้นแบบมาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรรวมโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เห็นความสำเร็จของภาคการเกษตรนะครับว่าภาคการเกษตรจริงๆแล้วในข้อจริงนั้นเป็นอาชีพที่มีความสุขนะเป็นอาชีพที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะฮะไม่ใช่ความร่ำรวยสุดยอดแต่ความมั่งคั่งในเรื่องของกายจิตใจนะครับและการดำรงชีพ ที่ดี ในมิตินี้เราจำเป็นต้องเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาทดแทนคนรุ่นเก่าโครงการ Young Smart Farmer เนี่ยเป็นโครงการที่เรากำลังดึงเกษตรกรเข้ามารุ่นใหม่ๆวันนี้จะเห็นว่าจะมีตัวแทนของ Young Smart Farmer หลายท่านที่เข้ามาสู่ภาคการเกษตรนะครับและประสบความสำเร็จในการทำอาชีพการเกษตรโดยการทำแบบรุ่นใหม่ก็คือเอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้นะครับสร้างความสะดวกสบายให้แต่ก็มีประสิทธิภาพสูงนะเช่นการใช้ระบบไอทีเข้ามาช่วยในการทำงานนะการใช้ระบบของการเชื่อมโยงการตลาดนะโดยใช้ระบบข้อมูลข่าวสารเข้ามานะการใช้ระบบการทำแปลงโดยใช้อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรที่สมัยใหม่เข้ามาบริหารจัดการเพื่อชดเชยแรงงาน รุ่นใหม่ Young Smart Farmer สร้างประสิทธิภาพเหล่านี้ได้ดีมากนะครับและระบบ MRCF เนี่ยก็เป็นระบบที่ รองรับและขับเคลื่อนให้เกิดภาวะของ Young Smart Farmer เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ